ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของสูตรตรีโกณนะครับน่าจะเป็นเรื่องที่เด็กๆเนี่ยมีปัญหาเยอะที่สุดเลยนะครับเพราะว่าสูตรมีเยอะแยะนะครับจำได้บ้างไม่ได้บ้างด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวพี่เอิร์ธรวบตึงให้เลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่เราจะต้องจำบ้างนะครับมาเราเริ่มต้นที่ข้อแรกนะครับข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า มุม A เนี่ยนะครับอยู่ในช่วงพายส่วน2ถึงพายนะแล้วก็บอกว่ามุม B นะครับอยู่ในช่วงพายถึง3พายส่วน2นะมุม B อยู่ในช่วงพายถึง3พายส่วน2แล้วโจทย์ก็บอกเราว่า sin A เป็น4ส่วน5 sin A เป็น4ส่วน5ครับแล้วก็บอกว่า cos B เป็น12ส่วน13นะแล้วโจทย์อยากรู้ว่า cos ของ A ลบ B มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่คือเหตุผลในการเรียนสูตรตรีโกณเลยครับเพราะว่า point สำคัญนะครับในการเรียนเรื่องสูตรตรีโกณเนี่ยถ้าอยากจะเรียนให้เข้าใจนะครับทุกคนจะต้องรู้แบบนี้ก็คือ ถ้าสมมุติพี่มีอะไรเดียพี่มี sin A อย่างเงี้ยนะครับมีค่าเป็นเศษ3ส่วน5แล้วพี่เอิร์ธเนี่ยอยากรู้ว่า cos A เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราเนี่ยไม่จำเป็นต้อง ไปจำสูตรตรีโกณอะไรทั้งสิ้นเลยสูตรเสิร์ชโยนทิ้งไปได้เลยครับไม่ต้องเรียนครับเพราะว่ามุมตรงเนี้ยนะฮะกับมุมตรงเนี้ยมันเป็นมุมเดียวกัน งั้นพอมันเป็นมุมเดียวกันเนี่ยนะครับเราสามารถแก้ปัญหาด้วยสามเหลี่ยมได้นะครับเราสามารถแก้ปัญหาด้วยสามเหลี่ยมได้นะฮะ sin A เป็น3ส่วน5นะครับ sin เนี่ยก็คือข้ามฉากนะ sin ก็คือข้ามแล้วก็ฉากนะครับนั่นหมายความว่าข้ามเป็น3ฉากเป็น5นะครับด้านที่เหลือทุกคนน่าจะตอบได้ก็คือ4ใช่ไหมครับเนี่ยงั้น <coughs> พอเรารู้ค่า sin เนี่ยนะครับเราก็สามารถวาดสามเหลี่ยมได้พอเราวาดสามเหลี่ยมปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็สามารถหาค่า cos ได้เลยใช่ไหมฮะเราก็จะได้ว่า cos A เนี่ยมีค่าเป็นเศษ4ส่วน5นะครับ cos A เนี่ยมีค่าเป็นเศษ4ส่วน5แต่ในทางกลับกันเลยนะครับสูตรตรีโกณเนี่ยมันจะมีประโยชน์เมื่อมุมมันเปลี่ยนไปนะครับมุมมันเปลี่ยนไปเช่นพี่มี sin A นะครับเป็นเศษ3ส่วน5นะครับแล้วก็อยากจะรู้จังเลยอะว่า cos 2เท่าของ A เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ งั้นเด็กๆจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยนะเป็นมุม A แต่ตรงนี้เป็นมุม 2A ถือว่าเป็นคนละมุมกันนะครับเพราะว่า A n เฉยๆกับ2เท่ามุม A นะครับคนละมุมกันนะฮะถ้าคนละมุมกันเนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลครับที่เราจะต้องเรียนสูตรตรีโกณ โอเคไหมเราต้องเรียนสูตรตรีโกณก็คือถ้าใครจำความได้เนี่ยนะครับcos 2a เนี่ยนะครับจะเท่ากับ1ลบ2แล้วก็ sin กำลัง 2a นะฮะและน้องก็เอา sin a ตัวนี้มาแทนค่าตรงนี้ได้เลยแล้วน้องก็คิดเลขให้หมดน้องก็จะหา cos 2a ได้นั่นเอง นะงั้นนี่คือ point ในการเรียนสูตรตรีโกณเลยนะครับ งั้นถ้าให้พี่เอิร์ธสรุปสั้นๆนะครับถ้ามุมเหมือนเดิมนะมุม A กับ A อย่างเงี้ยนะครับวาดสามเหลี่ยมจบโอเคไหมแต่ถ้ามุมมันเปลี่ยนไปเช่นเจอ A กับ 2A อย่างเงี้ยต้องจำสูตรแล้ว โอเคไหมครับนั่นคือ concept นะมุมเปลี่ยนเมื่อไหร่ใช้สูตรเมื่อนั้นนะครับมาแล้ว คราวนี้เราไปต่อนะ ฮะโจทย์ข้อนี้นะครับสังเกตไหมครับน้องครับว่าเขาให้มุม A มาแล้วก็ให้มุม B มานะครับให้ A ให้ B แล้วก็อยากได้มุมใหม่ครับที่ชื่อว่า A ลบ B เห็นไหมมุมเปลี่ยนไปอีกแล้วถ้ามุมเปลี่ยนไปเราต้องใช้สูตรละนะครับ ทุกคนฮะซึ่งเวลาเอามุมมาบวกกันเวลาเอามุมมาลบกันเนี่ยนะครับในทางคณิตศาสตร์เราเรียกว่ามุมประกอบนะครับในทางคณิตศาสตร์เราเรียกว่ามุมประกอบ นะมุมประกอบมุมประกอบ มุมประกอบเนี่ยนะครับพี่เอิร์ธทวนสูตรให้แบบรวดเร็วนะครับก็คือถ้าเราอยากได้ไซน์ของมุม A บวกกับมุม B นะครับอันนี้จดสูตรเลยนะ ไซน์ A บวก B นะครับจะมีค่าเท่ากับไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมนะครับงั้นมันก็จะกลายเป็นไซน์นะครับแล้วก็ cos แล้วก็ cos นะฮะแล้วก็ cos แล้วก็ไซน์นะครับไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมหมายความว่าถ้าตรงนี้เป็นบวกนะครับตรงกลางนี้ก็จะเป็นบวกด้วย นะแต่ถ้าตรงนี้เป็นลบตรงกลางนี้ก็จะเป็นลบด้วยนะครับไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมส่วนวิธีการเขียนมุมง่ายมากนะครับเราเห็น A ก่อนแล้วค่อยเห็น B มุมก็เลยเขียนว่า A B A B จบแค่นี้ ไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมนะฮะแต่ถ้าเป็น cos มุมประกอบ เป็น cos ของมุมประกอบ นะครับ เราจะท่องว่า cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้าม cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามนะฮะมันก็จะกลายเป็น cos cos นะแล้วก็ sin sin เครื่องหมายตรงข้ามหมายความว่าถ้าตรงกลางนี้เป็นบวกนะครับไอ้ตรงกลางของสูตรเนี้ยก็จะเป็นลบนะครับตรงกันข้ามกันและถ้าตรงกลางเป็นลบตรงนี้ก็จะเป็นบวก เห็นไหมฮะก็จะตรงกันข้ามกันนั่นเองเสร็จแล้วเราก็เขียน A B A B นะครับ A B A แล้วก็ B จบนะครับ sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิม cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้าม sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิม cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามนะครับต่อไปคือสูตร tan นะฮะ tan ของมุม A บวก B นะวิธีจำเนี่ยนะอันนี้พี่จำของพี่เองนะมันจะเหมือนเอา tan เนี่ยกระจายเข้าไปจึ๊บจึ๊บ เหมือนกับนะปกติ tan กระจายไม่ได้นะน้องมันเป็นแค่วิธีท่องสูตรนะอย่าเข้าใจผิดนะครับกระจายสูตรมานะครับก็กระจาย tan เข้ามาก็เป็น tan A บวก tan B นะครับเสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยนะครับมันจะมี1ครับแล้วก็ไอ้ tan 2ตัวข้างบนน่ะคูณกัน เห็นไหมจะมีเลข1แล้วก็ไอ้ tan 2ตัวข้างบนน่ะคูณกันนะครับและเครื่องหมายก็ตรงข้ามนะข้างบนเป็นบวกข้างล่างก็จะเป็นลบเครื่องหมายตรงข้าม นะครับแล้วก็อันถัดมาเป็นลบนะครับถ้า tan a ลบ b นะครับตรงกลางนี่เป็นลบตอนกระจาย tan เข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเป็นลบด้วยนะแต่ข้างล่างก็จะเครื่องหมายตรงข้ามกันก็คือเป็นบวกนั่นเอง นะครับนี่คือสูตรที่เรียกว่ามุมประกอบครับ และนี่คือสูตรที่เรียกว่ามุมประกอบ จัดเลยจัดเลย งั้นโจทย์ข้อนี้ง่ายมากนะครับมันก็ถาม cos a ลบ b นะฮะ เพราะฉะนั้น cos a ลบ b ที่โจทย์เขาอยากได้ cos a ลบ b นะครับมันก็จะได้เป็น cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามนะครับมันก็จะเป็น cos a cos b แล้วก็บวกนะเพราะเครื่องหมายตรงข้ามนะครับแล้วก็ sin a sin b cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามนะครับงั้นที่เหลือก็คือเกมเติมคำในช่องว่างแล้ว นะก็หาค่า cos หาค่า sin มาเติมนะครับเอาอย่างน้อยนะพี่รู้ก่อนเลยว่า sin a เนี่ยตอบ4ส่วน5แล้ว ใช่ปะเพราะว่าไอ้ที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองข้างบนเนี่ยโจทย์เขาบอกมาพอดีเนี่ย sin a เป็น4ส่วน5นะแล้วก็ cos b เนี่ยนะครับเป็นลบ12ส่วน13 cos b เป็นลบ12ส่วน13ก็เพราะว่าสีเขียวเนี่ยที่พี่ไฮไลท์ไว้เนี่ยมันบอกมาแล้ว โอเคไหม จบเรียบร้อยนะครับงั้นปัญหาของเราก็คือ เรามี sin A อ่ะแต่โจทย์เนี่ยมันอยากหา cos A เนี่ยเราจะหายังไงเด็กๆสังเกตนะครับมันเป็นมุม A เหมือนกันใช่ไหมมี sin A อยากได้ cos A ถ้ามุมเหมือนกันนี่ต้องใช้สูตรไหมครับไม่ต้องเลยจริงไหมแปลว่ารูปอะไรก็พอรูปสามเหลี่ยมก็พอ งั้นเดี๋ยวพี่เอิร์ธจัดการวาดรูปสามเหลี่ยมนะครับจัดการวาดรูปสามเหลี่ยมแต่โจทย์ข้อนี้มันเรื่องมากนิดนึงครับมันบอกว่า A ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงพายส่วน2ถึงพายนะฮะพายส่วน2นี่คือ90องศาพายนี่คือ180องศา มุม A อยู่ในช่วง90ถึง180แปลว่ามุม A อยู่ quadrant ที่2ใช่ไหมครับมุม A อยู่ quadrant ที่2งั้นเวลาพี่เอิร์ธวาดสามเหลี่ยมอะครับพี่เอิร์ธก็เลยต้องไปวาดสามเหลี่ยมเนี่ยให้มันวางตัวอยู่ใน quadrant 2นะไปวาดรูปสามเหลี่ยมเนี่ยให้มันวางตัวอยู่ใน quadrant 2นะครับและอันนี้คือมุม A ของพี่เอิร์ธ นะคราวนี้ sin คือ4ส่วน5นะครับ sin เราท่องว่าข้ามฉากใช่ไหมฮะแสดงว่าข้ามเป็น4ฉากเป็น5นะครับมุม A มาแล้วข้ามเป็น4นะฮะฉากเป็น5นะข้ามเป็น4ฉากเป็น5ด้านที่เหลือน้องตอบได้แน่นอนเลยเจอ4เจอ5อีกด้านนึงที่เหลือต้องเป็น3แน่นอนนะครับเด็กๆก็ใส่ตรงนี้ว่า3นะแต่ความยากมันอยู่ตรงนี้นิดนึงครับทุกคนครับเวลามุมมันไปอยู่ quadrant อื่นเนี่ยนะครับเครื่องหมายมันจะต่างกันเครื่องหมายค่า x y อะนะเช่นมุมของเราอยู่ quadrant 2อะนะครับ x จะมีค่าเป็นลบ y จะมีค่าเป็นบวกใช่ไหมครับงั้นแสดงว่าไอ้ x เนี่ยนะต้องเขียนว่าลบ3นะแล้ว y เนี่ยต้องเขียนว่าบวก4ก็ใส่เครื่องหมายให้ถูกต้องตาม quadrant แค่นั้นเองนะครับงั้นพอพี่เขียนเครื่องหมายถูกหมดแล้วนะครับงั้น cos a ก็หาไม่ยากนะครับ a ก็แค่ดูชิดแล้วก็ฉากนะครับก็จะตอบลบ3ส่วน5นั่นเองนะตอบลบ3ส่วน5โอเคไหมใครที่งงว่ามาจากไหนพี่ระบายสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมสีน้ำเงินแล้วกันแล้วก็อันนี้ระบายสีน้ำเงินให้น้องจะได้รู้มาจากไหนนะครับเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับพี่เอิร์ธมี cos b นะครับพี่เอิร์ธอยากได้ sin b เห็นไหมมุม b เหมือนเดิมเลยมี cos อยากได้ sin ก็แค่วาดรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับซึ่งการวาดรูปสามเหลี่ยมในข้อนี้นะครับสังเกตมุม B ครับสีเขียวด้านบนสุดเลยครับน้องครับมุม B เนี่ยอยู่ในช่วงพายคือ180องศาถึง3พายส่วน2 3พายส่วน2คือ270งั้นแสดงว่ามุม B ของเราเนี่ยต้องอยู่ quadrant 3นะ180ถึง270เนี่ย quadrant 3นะครับงั้นเวลาพี่เอิร์ธวาดรูปสามเหลี่ยมพี่เอิร์ธก็ต้องวาดรูปสามเหลี่ยมใน quadrant 3จืดจืดเป็นอย่างนี้และนี่คือมุม B ของพี่เอิร์ธอยู่ quadrant 3นะฮะคราวนี้เนี่ยเขาบอกว่า cos b เป็นลบ12ส่วน13ทุกคนครับ cos เนี่ยคือชิดฉากนะ cos คือชิดฉากแปลว่าชิดเป็น12ฉากเป็น13แต่เนื่องจากว่า quadrant ที่3เนี่ย x เป็นลบใช่ไหมครับมันก็เลยได้เป็นลบ12ส่วน13เนาะนะครับคราวนี้เห็น12เห็น13ลูกที่เหลือต้องเป็นด้านที่เหลือต้องเป็น5ใช่ไหมครับ12ส่วน13ด้านที่เหลือต้องเป็น5แต่เนื่องจากว่าอยู่ quadrant 4นะครับค่า x ต้องเป็นลบงั้น sin b sin b ก็มุม b อยู่นี่นะครับ sin ก็ข้ามฉากนะฮะก็เป็นลบ5ส่วน13งั้นเดี๋ยวพี่ระบายสามเหลี่ยมรูปนี้ด้วยสีชมพูนะน้องจะได้รู้ว่า sin b นี่มาจากอันนี้นะ เอาที่เหลือคิดเลขนะครับตัวส่วนเป็น13คูณ5หมดเลยนะครับคูณกันก็ได้65นะ13คูณ5ได้65เสร็จแล้วลบ3คูณลบ12นี่เป็น36นะครับลบคูณลบเป็นบวกนะ แล้ว4คูณลบ5ก็เป็นลบ20นะครับ4คูณลบ5ก็เป็นลบ20ก็จะตอบ16ส่วนด้วย65จบเรียบร้อย นี่ก็คือคำตอบข้อนี้ครับงั้นถ้ามีคนถามว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่ก็16ส่วน65จบเกม โอเค งั้น concept ต้องแม่นนะครับ concept ต้องแม่นมุมเปลี่ยนใช้สูตรมุมไม่เปลี่ยนวาดสามเหลี่ยมนะนี่คือ concept ที่เราต้องแม่นให้ได้นะครับจะเรียนตรีโกณเนี่ยสิ่งนี้มันต้องอยู่ใน DNA เลยโอเคไหม นะฮะก้าวผ่านไปนะ คราวนี้ไปดูข้อ10โอ้ข้อ10เนี่ยไซน์110คูณ cos 310แล้วก็เอาไซน์230คูณ cos 250แล้วก็จับมาบวกกันนะครับอยากรู้ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะฮะ sense ที่1นะครับสำหรับพี่นะตอนแรกพี่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้องคิดอย่างนี้นะครับพี่ก็ไม่ใช่คนเก่งมาจากไหนนึกออกใช่ไหมแต่ว่าฝึกไปเยอะๆเนี่ยนะครับประสบการณ์มันสอนเรานะครับมันบอกเราว่าถ้าเราเจอมุมที่มันอยู่เนี่ย110เนี่ยอยู่ quadrant 2เงี้ย310อย่างเงี้ยอยู่ quadrant 4อย่างเงี้ยครับเจอมุมที่มันเยอะๆนะครับให้ หมุนมุมก่อนให้มันเหลือมุมน้อยๆก่อน นะโอเคไหมใช้หลักการที่เราดูมุมชิดแกน x นั่นแหละนะครับจัดการหมุนมุมกันก่อนนะเช่นไซน์110นะฮะ เช่นไซน์110ขอเขียนสักเล็กน้อยนะครับไซน์110องศา ไซน์110องศานะครับเราพบว่า110องศาเนี่ยนะครับอยู่ quadrant ที่2นะ110องศาเนี่ยอยู่ quadrant ที่2นะฮะ แล้วก็มุมชิดแกน x ตรงนี้เป็นกี่องศาครับ ชิดแกน x ตรงนี้เป็น70ใช่ปะ นะฮะงั้นแสดงว่าไซน์110องศาเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับไซน์70องศาคราวนี้ quadrant 2นี่ใครเป็นบวกครับ quadrant 2 อไซน์ tan cos ใช่ไหมอไซน์ tan cos quadrant 2 tan โทษที quadrant 2ไซน์เป็นบวกใช่ไหมครับก็เลยใส่บวก งั้นจริงๆแล้วไซน์110อะโจเขาไม่ได้อยากพูดหรอกเขาอยากพูดว่าไซน์70ต่างหากแต่ว่าเขา test เราเล็กน้อยว่าเรามีความรู้ว่าเปล่านะครับแค่นั้นเลย นะคราวนี้ตัวต่อไปก็คือ cos 310นะฮะ cos 310องศา cos 310องศาเนี่ยนะครับเราพบว่า310องศาเนี่ยอยู่ quadrant 4 นะ310องศาที่อยู่ quadrant 4นะครับแล้วก็มุมชิดแกน x ตรงนี้คือมุมกี่องศาครับ50องศา ใช่ไหมฮะถ้ามุมชิดแกน x ตรงนี้เป็น50องศาก็สามารถเปลี่ยน cos 310เป็น cos 50ได้นะครับเสร็จแล้ว quadrant 1อ๋อ quadrant 2 sin quadrant 3 tan quadrant 4 cos quadrant 4 cos เป็นบวกนะครับงั้นเราหา cos พอดีก็เลยเป็นบวก และสุดท้ายครับ อีก2ก้อนครับ sin 230นะฮะ sin 230เนี่ยเราพบว่า230นี่มันอยู่ quadrant 3นะ นี่230มาอยู่นี่นะครับโดยที่มุมชิดแกน x ของมันเนี่ยคือมุม50องศา นะคือมุม50องศางั้นแสดงว่า sin 250เอ้ยโทษที230เนี่ยคือ sin 50องศานะครับแต่ว่าเครื่องหมายต้องเป็นลบนะเพราะว่าที่มันเป็นลบเพราะว่า quadrant 3 tan เป็นบวกนะ tan เป็นบวกโจทย์ถาม sin ก็เลยเป็นลบ และสุดท้าย cos 250นะ cos 250องศา เราพบว่า250องศาเนี่ยนะครับก็อยู่ quadrant 3เหมือนกัน นะก็อยู่ quadrant 3เหมือนกันนะครับแล้วมุมชิดแกน x เนี่ยก็เป็นมุม70องศานะ180บวก70ได้250พอดีเลย งั้น cos 250ก็คือ cos 70องศาแต่ว่าต้องใส่เครื่องหมายลบเพราะว่า quadrant 3 tan เป็นบวกนะครับโจทย์ถาม cos ก็เลยใส่ลบ เห็นไหมเจอมุมที่มันใหญ่ๆอ่ะเกิน90อ่ะนะครับก็ให้หมุนมุมก่อน เห็นไหมเจอมุมที่มัน เกิน90องศาก็ให้หมุนมุมก่อน ตัวเลขมันจะน้อยลงนะครับงั้นแสดงว่าโจทย์ของเราข้อนี้ โจทย์ของเราข้อนี้ก็ไซน์110ก็คือไซน์70นะฮะเสร็จแล้ว cos 310ก็คือ cos 50 cos 310ก็คือ cos 50แล้วก็บวกด้วยไซน์230ไซน์230ก็คือลบไซน์50แล้วก็ cos 250ก็คือลบ cos 70เป็นอย่างนี้ งั้นนะพี่เขียนให้สวยงามนะครับเพราะว่าลบเจอลบเป็นบวกนะครับก็จะเป็นไซน์70 cos 50แล้วก็สลับ cos 5 cos 70ขึ้นมาข้างบนนะครับ cos 70แล้วก็ไซน์50ลบคูณลบเป็นบวกไปแล้วนะครับ งั้นรวบมาแล้วก็จะเหลืออันนี้นะฮะพอน้องเห็นอันนี้ปุ๊บนี่ทุกคนต้องร้องอ๋อนะครับเพราะว่ามันนี่มัน70 50 70 50อ่ะ แล้วมันไซน์ cos cos ไซน์อ่ะทุกคน มันคือมุมประกอบชัดๆใช่ไหม ไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมใช่ไหมครับไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมมันคือสูตรมุมประกอบครับทุกคนครับนี่ครับมุมประกอบของค่าไซน์ครับ ใช่ป่ะมุมประกอบของไซน์นะฮะงั้นแสดงว่าตัวนี้ก็จะสามารถยุบเป็นไซน์นะครับมุมแรกคือ70อีกมุมหนึ่งคือ50นะครับทำอะไรกันจ๊ะ บวกกันใช่ไหมครับไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมครับ ตรงกลางนี้เป็นบวกตรงนี้ก็เขียนบวกด้วยนะครับอันเดียวกัน งั้นถ้าเราคิดเลขนะฮะ ถ้าเราคิดเลขที่พี่เริ่มหมดแล้วขอย่อสักเล็กน้อย ช่วย ย่อนะฮะก็จะเหลือแค่ไซน์70บวก50นะครับก็รวมกันก็จะกลายเป็นไซน์100อะไรครับ120องศานั่นเองนะฮะไซน์120องศาอุ๊ยมันเกิน90อ่ะเราก็ต้องหมุนมุมอีกแล้วดูมุมชิดแกน x นะฮะอันนี้120องศาชิดแกน x เป็น60นะครับงั้นแสดงว่าไซน์120ก็คือไซน์60นั่นเอง นะคือไซน์60แต่ว่าเครื่องหมายเป็นบวกนะเพราะว่า quadrant 1 อ quadrant 2ไซน์นะครับไซน์ต้องมีค่าเป็นบวกนะ ไซน์60ก็จะตอบรูท3ส่วน2นะครับอันนี้ต้องจำได้เนาะ จบ เห็นไหมไม่ยากเลย หลักการมีแค่นี้เลยนะครับมุมเหมือนเดิมวาดสามเหลี่ยมมุมเปลี่ยนเมื่อไหร่ใช้สูตรจบ นะ ที่เหลืออยู่ที่ประสบการณ์และน้องยิ่งทำโจทย์เยอะน้องยิ่งได้เปรียบนะครับ อยากได้โจทย์เพิ่มหลังไมค์มาได้นะเดี๋ยวส่งให้ แต่ว่าเวลาติวเรามีน้อยที่ทำโจทย์เยอะไม่ได้นะครับถ้าอยากได้โจทย์แบบทำเยอะๆจริงๆอ่ะนะครับอยากให้พี่ทำให้ดูเยอะๆเนี่ยต้องเจอกันในคอร์สแล้วนะ เวลามันมีน้อยอ่ะน้องใกล้สอบแล้วด้วย เอาไปงั้นแสดงว่า ข้อ10นะครับตอบรูท3ส่วน2จบนะ